ดีทุกท่านก็ได้นะครับ วันนี้ทุกท่านที่อยู่ผมนะครับ TAK GAME วันนี้เป็นวันเปิด channel ใหม่ ก็วันเปิด channel นะ ไม่ต้องถามอะไรมากก็ผมก็จะแนะนำตัว ว่าผมอยู่โรงเรียนไหน ผมอยากเป็นอาชีพอะไรโตไปนะ บางคนก็อาจจะอยากรู้นะ ก็ผมจะบอกสีที่ชอบเลย สีดำ สีขาว สีเหลือง สีที่ผมชอบ ก็สามสีนี้ หน้าโลโก้ผมก็จะมีดำขาวเหลือง ส่วนในสีนั้นนะไม่ต้องไปถามนะคำว่าเกรมอะสีน้ำตาล ก็นะครับ ก็อันนี้เป็นคลิปแรกแค่คลิปแรกนะ ไม่ได้มานั่งเล่นเกมอืมเป็นแค่การแนะนำตัวเฉยๆว่าผมอยู่ว่าผมคือ channel อะไร ผมก็ติดๆขัดๆหน่อยนะอย่าว่ากันเลย น้องน้องน้อง น้องไม่แท้ผมเขามากวนนะ กุละส้นตีน ก็คลิปนี้อาจจะเป็นคลิปแนวแบบคำหยาบเยอะนะฮะ ก็ มันก็คำหยาบเยอะนะ แต่ส่วนใหญ่ผมจะไม่ค่อยพูดถ้าออกรายการ แต่มีอย่างเดียวที่ผมขออย่างเดียวให้ท่านผู้ชมที่ดูนะฮะ ช่วยกด ซับสไครบ์ และกดติดตามกดแชร์กันเป็นกำลังใจผมนะฮะ คืออาชีพผมอยากเป็นอยู่แล้วนักแคสเกม แต่คือตัวผมมันไม่ดีพอไงที่จะเป็น วันนี้ก็เป็นโอกาสโอกาสเดียวที่ผมได้ออกมาพูดนะ ให้รู้ว่าชีวิตผมอยากเป็นนักแคสเกมขนาดไหน ส่วนใครอยากรู้ที่อยู่ของผมก็ดูได้นะ ผมจะบอก เออผมบอกเลยดีกว่า ผมอยู่โรงเรียนมาลาสวรรค์พิทยานะสครูนส่วนชื่อจริงจะไม่บอกนะ เดี๋ยวเผื่อมีใครเอาไปอะไรก็ต่างๆนานา ก็ตามทุกคนก็ตามก็เหมือนทุกคนนั่นแหละครับ เริ่มเกมมา ก็ต้องสวัสดี ผมไม่ได้เล่น ผมไม่ได้เล่นเกมเป็นการแนะนำตัวเฉยๆ ก็วันนี้ไม่รู้ว่าจะได้พูดแค่นี้หรือเปล่านะ เอาผมมาบอกประวัติเลยดีกว่า ผมอยู่ม หนึ่งนะครับ อยู่ที่จังหวัดสระบุรีบ้านเกิดอยู่หนองคาย ก็ไม่อยากบอกประวัตินะ บอกแล้วมันผิดประวัติยังไม่รู้เลยนะครับ ชื่อผมอะคำว่าทักอะผมชอบอย่างหนึ่งนะ คือชื่อผมมัน มันแปลกแนว มันใหม่ดีนะ ส่วนเรื่องเกมเนี่ย ผมจะแคสเกมในมือถือ เป็นการเล่นเกมในมือถือ ในคอมพิวเตอร์เนี่ย ผมก็จะแยกอีก อีก channel หนึ่งนะ channel นี้ก็จะชื่อว่า ที เอฟ จี หรือ ทักไฟเกมนะครับ ก็จะมีสองงาน งานหนึ่งเยอะนะฮะมหนึ่งเนี่ย งานเขาก็จะเยอะตามปกติอยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่ถ้ามีงานอะไรแบบเนี้ย อยากเป็นผู้ใหญ่มั่ง อยากมีงาน มีงานทำก็แบบนี้ก็ปวดหัวนะครับ ทุกคนเขาก็ไม่อยากไปเรียนหนังสือนะครับ ก็รู้อยู่แล้ว ก็ ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะ ก็บ๊ายบายนะครับ ผมอาจจะเริ่มคลิปในวันเดียวกันกับวันที่ผมลงคลิปนี้ ก็สวัสดีครับ แค่นี้แหละครับ Goodbye ขอให้มีความสุข